สวัสดีครับนิคมออนทัวร์นะครับวันนี้ ผมอยู่ที่งานงิ้วจังหวัดศรีสะเกษนะครับงานมีตั้งแต่วันที่ 29 พฤศจิกาถึงวันที่ 4 ธันวานะครับนี่โอ้คนต่อคิวลูกค้า ร้านนี้เยอะเลยนะครับนี่โอ้ขายดีมากเลยดูต่อคิว ยาวถึงนู่นเลย
เราก็ยังไม่รู้เลยว่า
โอ้ครับผมสวัสดีครับคืออะไรครับนี่เผือกทอดใช่ไหมครับ เผือกทอดหรือเปล่าครับ
ก็ใช่ มีเผือกกับถั่วรวมกันแต่ที่นี่พื้นบ้านที่นี่ก็จะเรียกตึกคาโคแค่นั้นค่ะ
โอ้ขายดี โอ้ครับผมโอ้ลูกค้าเยอะมากเลย ต่อคิวยาวเลย
มันเป็น แฟชั่นของงานงิ้วศรีสะเกษค่ะ
โอ้ครับผม
ที่ต้องมายืนต่อคิว
โอ
ซื้อขน้มร้านนี้
ครับผม
เป็นแฟชั่น
แฟชั่นเลยมาจากที่ไหนครับนี่ ร้านค้านี่ครับ
โอ้คนศรีสะเกษค่ะ
อะไรครับ โอ้นี่ของศรีสะเกษเองเลย
ศรีสะเกษโดยกำเนิดเลยค่ะ
โอ้แล้วปกติขายที่ไหนครับ
ไม่ได้ขายค่ะ ขายเฉพาะงานงิ้ว
เฉพาะงานงิ้ว นี่ต้นตำรับเลยตอนนี้โอ้ เป็นสีสันงานงิ้วเลยครับผม
เราเห็นแล้วเราไม่รู้
สุดยอด ไม่รู้เลยนะครับนี่ทำไมนี้มาเจอไฮไลท์ของศรีสะเกษเลยงานงิ้วนะครับ โอ้สุดยอดเลยครับผม
ปีที่แล้วก็ออกช่องวันไปอยู่ตัว
บ้าโอ้มีชื่อเสียงในศรีสะเกษเลยเนาะขายแต่ในงิ้วศรีสะเกษนี่บ่ครับ
ครับผม
โอ้สุดยอดสุดยอดครับชิ้นเท่าไหร่นะครับโทษนะครับขายยังไงครับนี่
ชุดละ40 บาท6 ชิ้นค่ะ
โอ้ชิ้นละ40 บาท6ชิ้นนะครับผมขอบคุณครับครับ
รับจัดเลี้ยง
สุดยอด รับจัดเลี้ยง นู่นนะครับดูโอ้โห หนาแน่นหนาแน่นนะครับลูกค้านี่คือแฟชั่นของศรีสะเกษเลยนะครับคุณป้าบอกนะครับโอ้ดูดูครับ ดูนะครับลูกค้ายืนรอนะครับโอ้เยอะเยอะนะครับนี่คือบรรยากาศของงานงิ้วที่ศรีสะเกษผมมาวันนี้คืนวันที่3 ธันวาคมนะครับนี่พรุ่งนี้ก็วันสุดท้าย
สอง
โอ้วันที่2ขอไปผมมาวันนี้วันที่2 ธันวาคมนะครับ อีก2 วันนะครับนี่บรรยากาศเดินเข้ามาตรงๆนะครับของกินดูครับ โอ้คือ นี่ดู ไก่เช็ค บุรีรัมย์ แล้วก็มีก๋วยเตี๋ยวลุยสวนนี่ครับ โอ้โห สุดยอด ตรงหน้าวัดหลวงนะครับ นี่ทางเข้าวัดหลวงนะครับ
รู้ไหมว่ามีลิเกแต่ก่อน
มีลิเกไหมวันนี้ปีนี้
เอาไหม
ก็ทางนู้นก็ไปอีกแยกหนึ่งนะแต่วันนี้ปี คืนวันจันทร์นะคนยังเยอะขนาดนี้เลยนะ เข้ามาในวัดหลวง ดูความคึกคักของงานงิ้วศรีสะเกษนะครับ มาซื้อรองเท้านะครับเห็นพ่อค้า พูดจาดีเนาะก็อยากจะคุยหน่อยนะครับนี่เพิ่นเว้านำดีนะ แต่ว่าเพิ่น entertain ลูกค้าได้กว่าหันหลังใส่ลูกค้าจริงๆไม่ใช่การดูแลลูกค้าเนาะมีชิงช้าสวรรค์ด้านนี้เมื่อปีที่แล้วมีลิเกนะครับปีนี้ไม่มีลิเกนะครับนี่มีแต่ร้านค้าปีนี้แม่ค้าไม่ขายเยอะนะครับไปเดี๋ยวเราจะวนออกนะครับ ตรงวัดหลวงนะครับ ไปเราเดินออกนะครับ โอ้ขออภัยนะครับลิเกมีนะครับ นึกว่าไม่มีมาทางด้านอีกฝั่งหนึ่งนะครับปีที่แล้วอยู่ตรงนี้ โอ้ มีลิเกนะครับนี่แล้วก็ เดินเข้ามาด้านในของวัดนะครับ ลิเกนะครับ ตอนนี้เราเดินออกนะครับหลังจากเดินมาสุด งานภายในวัดนะครับเดี๋ยวเดินออกไป นี่คือเราเดินเข้ามาจาก ออกมาจากหน้าวัดเราเดินออกมาจากตรงข้างๆวัดนะครับนี่ คืออีกถนนไป นี่ตรงช่วงชุมชนหนองกะลานะครับนี่ เดินไปก็สุดทางนี้เดี๋ยวหมุนกล้องให้ดูนะครับ ทีนี้อีกฝั่งหนึ่งนะครับสุดถนนนะครับ นี่คือทางออกที่เราจะ เดี๋ยวไปดูงิ้วกันนะครับว่าจะได้แสดงหรือยังตอนนี้ประมาณทุ่มหนึ่งนะครับ เวทีงิ้วอยู่ทางนู้นนะครับ นี่ครับงิ้วเวทีงิ้วนะครับ เดี๋ยวนี้งิ้วก็ไฮเทคนะครับทั้งเครื่องเสียงทั้งแสงสีนี้อลังการมากนะครับ ผู้ชมก็เริ่ม เข้ามาเยอะแล้วนะครับ น่าจะแสดง2 ทุ่มนะครับตอนนี้1 ทุ่มแล้วครับยังไม่ได้แสดงนะครับ เจ้านี้มาทุกปีนะครับหอยทอดนะครับ เป็นหอยทอดนะครับ นี่ขนมปัง นะครับ แถวแถวลาวเรียกว่าข้าวจี่นะครับแต่ว่า ผมก็เรียกอะไรเนี่ยขนมปังฝรั่งเศสเนาะถ้าเราเรียกนะครับนี่ เป็นแบบไม่ค่อยเห็นที่ศรีสะเกษนะ ดีเลยวันนี้ได้มา ชิมแล้วนะเฟื่อง อันชิ้นเท่าไหร่49 บาทนะครับ แล้วมี อันนี้49 บาทอ่ะเลือกเลยเลือกเลยนู่นข้าวจี่ก้อนละ5 บาทนะเขา
อันนี้มันเป็นยังไง มันมีหน้าเดียวใช่ไหม
มี
มันเป็นยังไงบ้างคะ
ตับบดแล้วก็หมูยอ
ฮะ
ตับบด
หมูยอค่ะไส้ของมัน
เอาหมูยอ
ไม่เอาตับ
ไม่เอาตับ ครับ ต่อแถวทางเข้าตับเว็บนะครับแล้วก็มา ใส่หน้า
ถ้าใส่ตับมันก็จะออกมันมันก็จะนัวๆกว่าถ้าใส่แค่หมูยอมันก็จะ เผ็ดกว่านิดนึงค่ะ
อืม
ใช่ถ้าบางคนที่ไม่ชอบ ไอ้นี่เขาก็จะไม่ใส่ตับค่ะ
ครับครับ
แล้วส่วนมากเขาก็จะใส่ตับ
ให้พี่ไม่อยากกินเครื่องในส่วนตัวเป็นสุขภาพสุขภาพเพื่อสุขภาพ
ทุกอย่างใส่หมดเลย
ได้ครับ น่ากินนะครับ ขนมปังหน้าหมู30 บาท ขายแต่งานงิ้วเหรอครับไม่ได้ขายอ๋อเฉพาะงานงิ้วนะครับ
ยังหาที่ลงไม่ได้
อ๋อครับ เป็นแนวข้าวจีนี่ครับข้าวจีก็ย่างกันใหม่ๆย่างไปขายไป ก้อนละ5 บาทร้านนี้นะครับ โอ้ครับผม
20ค่ะ
มาครับปีนี้ก็มาที่เดิมแม่ค้าก็อยู่ที่เดิมนะครับทางเข้า
แม่ค้าก็ที่เดิม
ข้าวโพดเผานะครับข้าวโพดย่างนี่ทางเข้าเลย นะครับ ครับ
ใกล้สุกยัง
ใกล้สุกยังครับนี่ เอาละครับนี่ใหม่ๆสดๆจากศรีรัตนะ ใช่ไหมครับ
จ้า
ศรีรัตนะต้องถามอีกครั้งนึง
อันเท่าไหร่คะนี่
<laughs> มา
อันละ20ค่ะ
ขายสุมือเลยป่ะครับ
ขายซุมื้อค่ะ
งานงิ้วขายสุมือเลย
งานงิ้วขายซุมื้อค่ะ
ขันย่ามมองงิ้วขายอยู่ไสครับเด็กขายบ่
ขายค่ะ
ขายอยู่ไสครับ
ถนนคนเดิน
อ๋อวันอาทิตย์
ค่ะเสาร์อาทิตย์ค่ะ
เสาร์อาทิตย์ถนนคนเดินนะครับนี่
ค่ะ ไม่จะเอาอันตัวนะ
ตัวไหนครับ
โอ้ของดีศรีสะเกษเด้
อยู่ที่เดิมอยู่ที่เดิมปีที่แล้วก็มาอุดหนุนตั้ง2
อ
ครั้งนะครับ ปีนี้เพิ่งได้มาครับ นี่ครับ ฝักละ20ทางเข้า นะครับ
ใส่ไง
ขายดีป่ะครับซุมือนี่
จ้าขายดีอยู่ค่ะ
โอ้ครับผม
ค่ะ
แม่ค้า อยู่ที่เดิมเลยไม่ต้องไปหาเดินหานะ มาปีที่แล้วก็เจอที่นี่ปีนี้ก็มาเจออีก เอาละครับ เอา โอเค ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับครับครับ ครับสวัสดีครับผมครับคุณครับ หมูปิ้งมาแล้วสิ ตับด้วย ตับก็10 น่ากิน
เอาตับสองใหม่
ข้างหน้าเลยนะครับนี่ ถนนวิจิตรนครนะครับนี่ ด้านหน้านะครับของงานงิ้วที่ศรีสะเกษนะครับได้อีก2วันนะครับ นี่บรรยากาศ ในงานวันนี้นะครับ วันนี้วันที่2พฤศจิกายนนะครับ งานถึงวันที่4นะครับ มีทางไปอุบลนะครับ อันนี้เข้าเมืองนะครับ ตรงนี้แยกลงเตานะครับ ชุมชนป่าม่วงนะครับผมบรรยากาศงานงิ้วที่ศรีสะเกษวันนี้เก็บบรรยากาศรวมๆมาฝากนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมนะครับพบกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ